สวัสดีนะครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ TomahawK Channel นะครับ อยู่กับโหมดของ carano chess นะครับ โอเค ก็สำหรับคอมโบวันนี้นะครับ ที่ผมหยิบมานะ ผมหยิบเป็น อันนี้คือคอมโบที่ที่ไต่ rank ดีเหมือนเหมือนกันนะครับเนาะก็จะเป็น Battlemage Demigod อะไรแบบนี้คนเล่นเยอะมาก เล่นเล่นเยอะแล้วก็เพราะว่าบางทีผมก็เบื่อเหมือนกันนะ Beat Demon Tail อะไรแบบแบบนี้นะครับเนาะก็เดี๋ยวลองคอมโบนี้ให้ให้ดูนะครับ แต่จริงๆคอมโบนี้ก็เคยทำหลายรอบไปแหละแต่ว่ามันเป็นคอมโบที่ที่ที่ไต่ rank ดีมากๆแต่มันมีเงื่อนไขคืออาจจะต้องมีพลังงานให้มันไง โอเคทีนี้เพื่อนนะสำหรับต้นเกมนะครับ ตัวที่ผม เวลาที่ผมใช้ใช้ไต่นะ ผมจะหาพวก นี่แหละ พวก อ่าคอมโบของ อะไรนะนอร์แมนนะครับ ที่ขึ้นขึ้นมาขึ้นมาแบกก่อนต้นเกมเนาะ อืมเดี๋ยวนะ อืม รอบนี้อาจจะไม่ได้เว้ย แต่ไม่เป็นไร ผมว่าน่าจะแพ้นะรอบนี้ เขามีฟลอเรนติโน่ไงฟลอเรนติโน่เป็นตัวที่แบกต้นเกมดีสุดๆนะครับ โอ้โหเพื่อนเพื่อนดูสิจิ้มทีเดียวผมหายสามอะ น่าน่าจะแพ้แหละ แต่ก็ไม่แน่นะเขาไม่มี damage แต่ว่ามันก็แรงอยู่นะ เห็นปะ โอเคแพ้นะครับ เสียสี่แต้มนะ ต้นเกมก็คืออยู่ที่ดวงด้วยแหละ ใคร ดวงดีกว่าแบบนี้ก็ได้เปรียบนะครับ โอเค ผมได้ฟลอเรนติโน่แล้ว ผมจะกดสุ่มแค่รอบเดียวพอนะเพื่อนๆ เราจะไม่กดเยอะนะ มันเปลืองเงินนะครับ อ่ะตัวนี้ออกไปก่อน โอเค ได้เป็นฟลอเรนติโน่มาแบบ ชึบ เมื่อกี้ได้เป็นนอร์แมนนะ แต่แบบแบบนี้ก็ดีอีกอย่างหนึ่ง โอเค เดี๋ยวรอเรียวเก็บเก็บลงเก็บเข้าคลังไปก่อนนะครับ <laughs> เดี๋ยวค่อยเอาลงทีหลังนะครับ ก็พอดีแม็กมันได้สองดาวไงก็เลยใช้ไปก่อนนะ บางทีไอไอ turn ของฮีโร่สี่เหรียญนี่ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เลยครับเพื่อนๆใครใครได้ตัวดีกว่าคือบอกเลยว่าโคตรได้เปรียบอะ เทลนัสเครสอะไรแบบนี้ต้นเกมคือคือนรกเลยแหละ ใครใครได้เนี่ยคือเราเราโดนตบแบบยับยับนะครับ นี่ไอพวกเทลทั้งทั้งหลายแหละนี่โหดนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรเราไม่ต้องซีเรียสนะครับ โอเค ผมจะลงเป็นนอร์แมนสามนะครับ เอามาช่วยก่อนต้นเกมนี่เนาะ อืม ถ้าผมหยิบเป็นแบบนี้ล่ะ มันได้ตัวไหนไหม ไม่ได้ อ่ะ โอเค ไม่เป็นไร งั้นเราเอาตามนี้ก่อน ก็เป็นนอร์แมน fighter นะครับเห็นป่ะก็จะมา buff ฟลอเรนติโน่นั่นเองนะครับ ไม่มีอะไรเลย ระวัง ระวัง อ่า เปต้าชาร์จนี่แหละ หายทั้งแถบ โอ้โห เพื่อนๆ เต็ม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 เลย ยังไงผมว่าแล้วไง เห็นปะ ถ้าเปต้ามันได้ชาร์จแล้วมันยิงโดนเต็มๆ คือเราเจ็บมากนะครับ แต่ก็โชคดีที่เขาเอาเอาเราไม่ตาย เราก็เลยสวนกลับได้ นั่นเองนะครับ แต่ว่าเนี่ยถ้าตัวไม่มาปั๊บเราก็หาใหม่นะ โอเคเพื่อน ยอนเหรอ ยอน ไม่ค่อยเท่าไหร่ อยาก อยาก นี่แต่ว่าเซฟิล่านี่ ควรหยิบนะ ผมว่าเรา บล็อกไว้ turn ต่อไปดีกว่านะครับ บล็อกไว้ turn ต่อไปดีกว่า อาจ อาจ อาจจะหยิบคู่เลยนะ อ่า ยอนกับเซฟิล่านะครับ เดี๋ยวผมจะขายแม็กทิ้งละ เราจะลงเป็นตัวนี้เนาะ เอาเผ่าของ Battlemage นะครับ เราจะเสริมดา เสริม damage เพราะว่า คอมโบนี้มันไม่ค่อยมี damage ไง item ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ก็ไม่เป็นไร ได้อยู่นะครับ นี่เนาะ ผมจะขายเอาเงินนะครับ เอาเป็นยอนกับซิฟิล่าลงมาเนาะ ไฮยาเตะนี่อาจจะไม่ต้องใช้ก็ได้หรอก เราใช้เป็นยอนแทน หรือไม่ก็อาจ อาจจะไม่ใช้ยอนก็ได้ ดูก่อนนะ
Magic pervades everything.
อ่าตัวนี้ขายทิ้ง เอาลงไป ชึบ
Only for the deserving.
นี่ มันไม่มีไง เห็นปะ ไม่มีเงิน อย่างน้อยซื้อเซฟิล่ากับ กับอ่าดีเลเก็บไว้ก่อน มันจะได้ทำบัฟง่ายๆนะครับ บาง เพราะว่าบางทีอยากได้มันไม่มาเลยอะไร อะไรแบบนี้แหละ แต่มาที่หนึ่งก็เป็นบีด ส่วนมากเห็นปะคนเล่นถ้าแบบตัวมาปั๊บเขาเล่นเป็นบีด demon แล้วเป็นคนเล่น คนมันเล่นเยอะไงบีด demon ผมก็เบื่อนะบางทีผมก็เลยเปลี่ยนมาเป็นพวก battlemage นอร์แมน demigod อะไรประมาณนี้ support อะไรประมาณแบบ แบบนี้มันก็ใช้สามารถดันไปที่หนึ่งได้ เพราะว่า late game ตัว key key player key ตัวหลักของเราเลยก็คือดีเลกนะครับดีเลกคือตัวตัวเดียวคือตัวทำลาย fight ของเผ่าอ่า เผ่าบีดนะครับ เห็นปะเรียบร้อย ต้นเกมถ้าถ้าใช้เป็นเผ่าของนอร์แมนนี่คือมันจะแบกสบายนะครับ ผมว่าผมดองสามสิบดีกว่า ไม่ต้องใช้ละยอนเห็นปะดองเอาดองเอาเอาดอกเบี้ยดีกว่านะครับ เราจะได้ขึ้นเร็วๆนะ แต่ว่านี่ระหว่างที่เราชนะรัวๆนะครับ อือหือ ไอเทมไม่ค่อยดี บวกความเร็วโจมตีทั้งทั้งคู่นะครับ เอาตัวนี้แล้วกัน ชิปวาเลนติโน
What is my target?
เห็นปะถ้าตัวมันไม่มาแบบนี้ หยิบเป็นตัวนี้ลง
Water is the origin.
แอดเน็ตมันจะดีอย่างเวลามันได้ใช้ใช้ skill นะเพื่อนๆก็คือรอบตัว เอ โอ อี มันเห็นปะมันจะรี regen อาจจะเอาเอาขึ้นไปสักสักสองดาวก็น่าจะเพียงพอนะ แต่ว่าผมเอาเอาตัวนี้ก่อนดีกว่า มันมันได้เลือดไง ทีนี้แรดเนี่ยส่วนมากถ้าจะเล่นนะเพื่อนๆควรหา item สลับตำแหน่งอะเพราะว่า ถ้าเราแบบแบบสลับไปอยู่ด้านด้านหลังเขาต้นเกมมันจะไม่ค่อยโดน damage ไง จนกว่า carry เขาจะหันมานะครับ เราก็ตีฟรีไปหลายดอกแหละ จิ้ม โอเคเห็นว่าชนะได้นะครับ พวกบีดบอกเลยว่าต้นเกมยังไม่เก่งบีดบีดจะเก่งตอนได้เป็นบีดบีดเซตสี่นะครับ แล้วก็มีแบบมีพลังงานให้มันสักหน่อยหนึ่ง เพราะฉะนั้นแล้วแต่ถ้าบีดเจอตัดเลือดไปตั้งแต่ต้นเกมก็ก็แห้วเหมือนกันนะครับ อ่ะตัวนี้ผมไม่ได้ใช้นะนี่นะ ไว้ก่อน อืมรอบนี้ไม่ไม่มา ในเมื่อไม่มาปั๊บผมขึ้นเลย อ่ะเดี๋ยวส่งตรงตรงนี้ไปไกลๆหนึ่งตัวนะครับ และตรงนี้ผมเอามาไว้ล่อเฉยๆนะ เห็นปะตัว damage เราจริงๆก็คือฟลอเรนติโนนะครับ อันนี้คือข้อดีคือมันจิ้มเป็น true damage หนึ่งพันนั่นเองนะครับ ไม่สนเกาะใดๆทั้งสิ้นนะครับ โจมตีเร็วสองรอบแบบอะไรแบบแบบนี้เนาะ เนี่ยฟลอเรนติโนควรจะได้สองดาวละ ไม่งั้นเดี๋ยวสักพักหนึ่งเนี่ยเราเริ่มจะไม่ไหวละ เจอ assassin ไว้ โอ้โหล้วงหลัง โอ้โห โดนคาเฟนี่อันนี้ด้วย เนี่ยมันจะไม่ไหวเพราะคาเฟ่แหละ โอ้โห สาดคู่ สาดสองรอบเลย โอ้โห สาดรัวๆเพื่อน แต่ดีเขาตีเราไม่เข้า <laughs> เขาไม่มี item เวทมนต์นั่นเองนะครับ เห็นปะ มันกันเวทไง ชิ้นชิ้นนี้นี่ ฟลอเรนติโนยืนสบายเลยเพื่อน แล้วก็ยังยังมี item ชิ้นนี้ด้วยนะครับนี่ เห็นปะอัม amulet นะ มันก็เลยฟื้นฟูเลือดนะครับ อายาเตะ เอาออก เอาออกมา มา มาล่อสักหน่อย เขาก็เก็บล้อเลี้ยวไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ไม่มีอะไรหรอก อ่า เอา item ตีเร็วมาให้ที่ฮายาเตะ แบก นี่นะ แต่บ้านนี่ระหว่างที่ที่เราแบก แบกได้นะครับ เราก็จะเล่นง่ายนะครับโซมาเป็นบีดหมดเลยเนาะ คนสุดท้ายเซตอะไรของมันวะเนี่ย ไม่ ไม่ค่อยเข้าเซต ผมต้องระวังเทลนานี่แหละ สตันยาวเลย จัดได้แล้ว โอเค หายเพื่อน แต่บ้าตอนก็คือต้นเกมน่ะ ผมรีบรีบชนะไปก่อน late game คือเราไม่รู้ไงว่าเราจะโดนอะไรนะครับ อาจจะขึ้นเป็นแอนเนตเซตสองไปก่อนเดี๋ยวมานี่ตัวไม่มาปั๊บผมขึ้นไปเลย
Mercy's own
แบบนี้ได้ปะโอเค แบบนี้ได้ support ด้วยนะครับ
All life.
ตัว skill ของแอนเนตมันก็จะดีอย่างตัวมัน heal แต่ว่าของเซฟิล่าก็คือเวลาที่มันใช้ skill ได้นะครับ มันก็รีรี regen เลือดเหมือนกันแต่ว่าไอตัวที่อยู่ในวงของมันนะมัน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 จะไม่โดนสถานะไงนี่เห็นปะ จะไม่ตกเป็นเป้าหมายก็คือมันเป็นอมตะแหละช่วงหนึ่งเนาะมันจะหลบหลบ skill ได้นั่นเองนะครับ ต้องรีบหาอ่ะอะไรนะ ต้องรีบหาดีเลย์กับ โวขาดนะครับ เอามายื้อช่วง late game นั่นเอง ตอนนี้ผมอยากได้ตัวนั้นนะเพื่อนนี่ ไออะไรนะ ไอลืมลืมชื่อมัน ทูเลนนะครับ อยากได้ทูเลน โอเค อยากได้ก็มาเลย
Feel alive.
ได้สามตัว เอาลงไป
Kneel before your master.
อ่ะ โอเค support อ่ะ โอเค เอา เอาแบบนี้แล้วกัน เอา support ช่วยไว้ ไว้ ไว้ก่อนเนาะ แล้วก็ยอนคงไม่ต้องกันแหละ เราจะเล่นเป็นสายกายภาพเนาะ ไอเทมพวกนี้เก็บไว้ให้โวขาดยังได้เลยเนี่ย สาม สามชิ้นนี้เก็บ เก็บไว้ก่อนนะครับ เก็บไว้ก่อน โอเค ฮายาเตะฟรีนะครับ โห ไม่ โอ้โห ไม่ฟรีโดน <laughs> คลิกซี่ skill แรงชิบหาย รอบนี้น่าจะแพ้แหละเพื่อน เทลเขาโหดนะ โอเค จากที่ชนะต่อเนื่องหกรอบ เห็นปะ มันก็มีแพ้มีชนะได้นะครับเนี่ย นี่เบดเดมอนเทลเขาเริ่มมาแล้วไง เอามาตัดไปเลยสองชิ้น หรือจะเอาให้รอเลี้ยวดีปะ ข้อเสียตอนนี้เพื่อนๆนะ คือผมไม่มีไอเทมพลังงานไง สู้ยากมากนะครับ แต่ผมมีดีเลกแล้ว เอมิลี่ก็ยังไม่ได้เลย
I feel alive. This is the
อุ้ย ผิดตัว เอ้ย ผิดตัว คิดอยู่ว่าจะตัวไหนลงนะครับ ไม่แน่ ไม่แน่ ยิงเพื่อน ยิง ยิงเข้าไป เปิบ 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 โอเค ชนะได้ไหม ต้องได้สิ ฟาเลนติโน จนกว่าเขาจะวิ่งมาถึงผมนะ โอเค ชนะได้นะครับ เดี๋ยวเอาเป็นลงเป็นเซต battlemage สี่ไปเลยนะครับ เอาโห เทลก็มาจังหวะนี้
Master of the secret martial art.
เล่นเป็นเทลดีดีกว่า ถึงจะดาวเดียวแต่มันมีประโยชน์กว่านะครับ
Water is I will see my destiny. The door to another dimension. Mercy is only for the deserving. Kneel before your master.
นี่นะเพื่อนเนาะเห็นปะถึงมันจะเป็นดาวเดียวแต่มันมีประโยชน์กว่านั่นเองนะครับ ก็ เดี๋ยว รอดูก่อน ตอนนี้ตัวยังไม่ค่อยครบเท่าไหร่ โอเค เห็นปะก็คือเราใช้ประโยชน์ แต่ตอนนี้คือสิ่งที่ผมต้องการคือไอเทมพลังงานนะครับ ต้องการอย่างมากเลย นี่ ข้อดีคือเวลาเราลงครบครบเซตทุกตัวเรามันจะ เขาเรียกว่าไงล่ะ มันจะสามารถใช้รีรีพลังงานได้นะครับ เออมาคู่เลย ตัวที่ต้องเอาออก เตรียมมาฟลอเรนติโนออกก็ได้อะ
You seek my power.
แอนเน็ต
Don't worry, I will go on. Amuse me.
อืม ไอเทมมันอยู่ที่ฟลอเรนติโนมันสลับไอเทมไม่ไม่ไม่ทันนะครับ รอบนี้ก็เลยว่าเอาเอาไปก่อน อื้อหือแพ้ แอสซัสซิน โดนแอสซัสซินล้วงยับเลยไม่ได้นะครับ
Water is the origin of all life.
อ่ะได้เพิ่มอีกตัวละ ก็เอาเป็นตัวตัวตัวนี้ลงนะ อิลูเมียนะครับ เพราะว่าตอนนี้ไอเทมพลังงานผมยังไม่มี ผมผมไม่ต้องใช้เซตของ Demigod มาช่วยในเรื่องของพลังงานที่มันจะสามารถปล่อย skill ออกได้นั่นเองนะครับ สวย มาแล้วหนึ่งชิ้น เอาชิ้นนี้แล้วกัน
You seek my power. This is the Power and glory. I am heaven's wind. Go on, amuse me.
เทล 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 เอ่อ ไม่ต้องใช้มาละ
The universe unfolds around me.
ตัว ของ ฟลอเรนติโนมันต้องใช้แล้วครับตอนนี้ เพราะว่า นอร์แมนก็คือไม่เราไม่ต้องอะไรนะตอนนี้ก็คือเดี๋ยวผมจะต้องรีบหาโบขาดนะครับ มาลงนะครับ จะได้มีมีตัวยืนไฟได้ไงเห็นปะ ตอนนี้ก็คือใช้ damage จากตัวที่ที่มีก่อนนะครับ ซึ่งก็รู้แหละว่ามันไม่ไม่เพียงพอนะครับ ถ้าจะเปลี่ยนเป็นเซตของอ่าพวกบีดอะไรแบบนี้ก็คงไม่ทันแล้วไง เพราะตัวมันมันมาไกลใช่ปะแต่ว่าตัวผมลงได้เยอะกว่าชาวบ้านเขา แต่ว่ารอบรอบนี้ก็เจ็บพอสมควรนะ น่าจะยี่สิบกว่าแต้มนะครับ หล่นมาอยู่ล่างๆแล้วตอนตอนนี้นี่ เอาพลังงานอีกชิ้นหนึ่งนะครับ ก็จะเอาให้เทลดีวะเนี่ย นี่ไง ตัวทีเด็ดผมมาแล้ว โอ้โหแรด แรด ไม่ต้องละแรดออกไปเลย โอเค เราต้องเอาตัวมาช่วยแบกนะครับ เซฟิล่าได้ใช้ไหมเนี่ย หรือจะลงเป็นเซฟิล่าสองดาว เดี๋ยวดูก่อนว่าจะชนะไหม แต่โวขาดสู้กับเผ่า assassin ได้นะครับ อ่ะเพื่อนๆคอยดูนะ โอ้แต่เขาก็มีโวขาด โอเค โวขาดเขาตายละ เพื่อนๆเห็นปะ มันสามารถตบ assassin ได้สบายเลยนะครับนี่ เซฟิล่าไม่หยิบก็ได้อะ ว่าผมยังไม่เอาทูเรนลง ผมก็ว่าอยู่ ต้องเอาเทลออก เอาทูเรนลงนะครับ เฮ้ย ไม่ใช่สิ อ๋อ อิลูเมียยังไม่ได้ลงเนาะ อ่ะ เทลไม่ต้องทางนั้น เราก็สลับไอเทมจากเทลออกมา ตายเกิดเอามาให้ตัวไหนดี เว้ย ผิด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  อ่ะ รอบนี้เดี๋ยวเรารีบเร่ง speed ขึ้นเลเวลดีกว่านะครับ ตอนนี้ก็คือ buff buff ลอเรียวกับ กับดีเลกไปเลยนะครับ assassin แล้วโอเค
Surround me.
เจอ assassin เราไม่มีปัญหานะครับ ขอให้ดีเลกมันได้ยิงสักรอบหนึ่งก็โอเคแหละ โดดสวย โดดสวย โอเคเพื่อน ดูซิว่าเราจะรอดหรือเปล่านะครับ โดดรัวๆ มีสมุดเขียวไง มันก็เลยโดดได้รัวๆนะครับ โอ้โห โดดรัวๆ อีกตัวตัวนึงเลยปะ อีกตัวนึง โอ้โห ผมโดนเจ็บหนักกว่าเขานะครับ เขามีตัวเดียว เขามี เรามีแค่ตัวเดียว เขามีสองตัว ไอเทมพลังงาน ตอนนี้คือผมไม่มีไอเทมพลังงานไง เอ้ย ไม่มีไอเทมเวทมนต์แล้วก็ไอเทมพลังงานที่มันขาดอยู่นะครับ
Surround me.
อืมดีเลกเพื่อนยิงไปไหน โอ้โหเทลโดนยับเลยเทลใส่ผมยับเลยเทลเทลเทล โดดไม่ทันแต่มีตายเกิดนะครับ โอ้โหเพื่อนเรียบร้อยอ้าวปิ้วไม่ปิ้วอีก โอ้โหอะไรขนาดนี้วะเนี่ย เห็นปะมัน มันก็ต้องมาลุ้นตอนนี้ผมไม่มียิ่งไม่ยิ่งไม่มีในเรื่องของไอเทมตัดเลือดนี่เราจะสู้บีดยากนะครับสู้ลำบากมากเลย แรดแรดต้องการอีกสองตัวทูเลนก็ด้านหน้าก็ยืนไม่ไหว แรดเหรอแรดต้องลุ้นสามดาวนะครับ ลอเรียวก็น่าจะเอา ยากเดี๋ยวเราลองลุ้นกับแรดดูแล้วกัน ขอเทมพลังงานเลยไม่ก็ตัดตัดเลือดก็ได้เพื่อน ขอตัดเลือดจำๆหน่อย มงกุฎก็ได้อะ ขอให้เป็นพวกสายไอเทมพลังงานนะ ต่อไปอาจจะเอาเป็นเทลอนาร์ลงนะครับ ใช่ปะมัน มันไม่มี damage ในตอนนี้ โอ้โหเพื่อนสวยงาม เล่นแบบประหยัดผมว่าเอาเป็นโวคาดนี่แหละ
This is the source of My time to shine! Light is fleeting. Darkness is forever. Power and glory. I will see my destiny to the end.
ไอเทมตีเร็วเอามาให้เทลก็ได้นะครับ เอาให้เทลซับ support ในเรื่องของ damage ลิเลียนา เอาลิเลียนาแล้วกัน
Don't worry, I won't bite.
ขอ stun รอบนึงเทล เฮียได้ปะ โอเคเพื่อนได้ได้ได้นะครับได้ได้ครับ assassin เรียบร้อยเห็นปะ assassin ถึงจะเก่งแค่ไหนมันก็สู้โวขาดแค่ตัวเดียวไม่ได้นะครับบอกเลยครับโวขาดสบาย ตายเกิดขึ้นมา สวย โอเคเรียบร้อย ผมอาจจะไม่เอาจินนาหรอกเพราะว่าแต่ว่าจินนามันก็ดีอย่างมันมันจะมีบล็อก damage นะครับ อาจจะเล่นเป็นเซฟิล่าแหละพอให้มันใช้ skill ได้เราก็เราไอ้รอบข้างมันก็จะรอดไง ตายเกิดมีแล้วนะครับ ผมต้องการ item เวทมนต์ เดี๋ยวนะแต่ผมยังไม่มีเคียวนะเอาเคียวให้โวขาดดีกว่า ให้มันยื้อออกไปอีกนะครับยื้อไปนานๆยังไงเทลก็มา รอเลี้ยว รอเลี้ยว รอเลี้ยว
I am heaven's will.
ถ้าชนะเราก็จะดีดกลับขึ้นมา แต่ถ้าไม่ได้ปั๊บก็อาจจะขายรอเลี้ยวทิ้งนะครับ ก็อาจจะหวังแค่หนึ่งในสี่นะเพื่อนๆ เพราะว่ามันสู้ไม่ไหวนี่แหละ แต่บอกเลยว่าคอมโบนี้ไต่แรงดีมากๆนะครับ โอ้โห เปต้า ชาร์จมา เรียบร้อยเลย หายหมดแก๊งนะครับ อื้อหือ ชาร์จไปเถอะเพื่อน โอ้โห เพื่อน แต่ว่าผมเจ็บหนักกว่าเขานะ เห็นว่าผมไม่มี damage ไง บ้าไปแล้ว รอเลี้ยวมันก็ไม่เดินเข้าไปให้ให้มันโดน skill ให้มันโดนเขาอะ โคตรงงเลย เซฟิล่ามา
Magic pervades everything.
ไอเทมเวทมนต์มันไม่มีนะตอนนี้ โอ้มีเกาะเขียว โอเค เบิ้ลสองรอบก็ยังดีนะครับ ดีเลกยิงสักรอบนึงเพื่อน เฮ้ยเฮ้ยรอบนี้ผมแพ้ได้นะเนี่ย เฮ้ย แต่ก็ไม่แน่เพื่อน ชนะได้ ชนะได้ โอ้โห ตบมัน ตบมันสวยเพื่อน ตบไป ตบไป โอเค ยังต่อชีวิตไปอีกรอบนึงนะครับ อ่ะ ต่อชีวิตไปอีกรอบนึงเนาะ
Magic pervades everything.
เคียวไม่ต้องแล้วมั้ง เซฟิล่า ดีเลกว่ะ อัสซิน โอเค สวยเพื่อนขออีกรอบนึง โอเค ดีเลกก็ยิง เฮ้ยเฮ้ย เก่งแค่ไหนก็สู้โบขาดไม่ได้นะครับ โบขาดโหดนะครับ มันเป็นตัวเลสชั้นดีเนาะ อ่า โอเค ผมก็รอดไปอีก turn หนึ่งนะครับ ก็เอาตัวรอดไปเรื่อยรอดไปเรื่อยๆนะ ไม่รู้ว่าจะรอดไปได้ถึง turn ไหนนะครับ แต่ว่าก็จะพยายามรอดให้นานๆแล้วกัน ชุดรอเลี้ยวเงินหมดแล้ว เพื่อนผมขอไอเทมตัดเลือดนะครับ ตอนนี้ต้องการตัดเลือดมากๆเนาะมาให้อิลูเมียมันมันยืนได้อยู่หรอกตอนตอนนี้นี่เห็นปะ นี่นะคือมันสามารถใช้ skill ได้รัวๆแล้ว อ๋อเอาเอาตายเกิดมาให้เทลดีกว่า ไอเทมเลือดเหรอ อ่ะเอามาให้เอามาให้เทลแล้วกันรู้สึก รอเลี้ยวแบบไม่ไม่ damage ไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่นะครับเทลดีกว่านะครับ ดีเลกยิงมั่วไปไหนเพื่อนนี่ทำไมขอให้เซเซฟิล่ามันใช้ skill ได้แล้วเพื่อนในเพื่อนในวงมันจะรอดไง อย่างน้อยนี่ขอแรดสามดาวนะครับ โอเค ได้ละได้ละเอาเนี่ยให้เอาให้ดีเลกก็ได้อะ ได้อยู่นะเพื่อนตอนนี้ไอเทมรอบนี้ได้อยู่ เงินมันเงินมันไม่ได้แล้วไง อืม ตัวไม่มาไง โอเคจากนั้นผมติดหนึ่งในสี่นะ ก็คิดว่าคิดว่าสู้ได้นะครับตอนนี้คิดว่าสู้ได้นะ assassin นี่ที่หนึ่งไงมาเราที่แน่ๆเราเราสู้แอดได้แหละ แต่ว่าเผ่าอื่นเผ่าบีเราอาจจะแพ้ก็ได้นะครับ นี่ผมอาจจะแพ้คนนี้ก็ได้ ใครจะรู้นะครับ โอ้โหเพื่อนดูสิยิงมาแบบนี้ทีเดียวก็หายสิครับ โอ้โหวัวขาเขาก็ทุบแรงมาก บอกตรงเลยครับว่ารอบนี้เปต้าตัวเดียวนะครับเป็นเหตุนะครับสังเกตได้นะครับ ตายเกิดมาโดดเพื่อนโอ้โหเรียบร้อยนะครับก็คือได้แค่เท่านี้นะคือไม่คือมันไม่ไหวจริงๆในรอบรอบนี้คือมันโดนโดนหนักมากได้แค่ที่สี่นะครับ จะเห็นได้ว่าจริงๆถ้าว่าตัวมาไอเทมพลังงานมาเราสามารถสู้ได้นะเพื่อนนะ อ่ะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะว่าจะเป็นฮีโร่ตัวไหนคอมโบอะไรนะครับอยากให้เล่นตัวไหนก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะเพื่อนนะวันนี้ก็ ขอตัวลากันไปก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับว่าจะเป็นตัวอะไรคอมโบอะไรวันนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย